ต่อไปเรามาพูดรัฐบาลเนาะ รัฐบาลกัน รัฐบาลอาจารย์ลงให้น่าจะเห็นแล้วเนาะตัวเด่นนะครับสำหรับผู้ที่ จะเอาไป วิ่งไม่ต้องมันต้องมารอหาจับคู่หรอก ถ้าวิ่งนะพี่น้องมันสามต่อสี่ต่อ ก็เล่นไปโหลดมันได้ตังค์ได้ยาวๆเอาเอาเม้นมาใครเล่นเฉพาะเลขวิ่งของอาจารย์ได้วิ่งทุกงวดลองเม้นให้หน่อยนะจะได้รู้เดี๋ยวจะได้ มาวิเคราะห์ให้นะครับ นะจะมา บอกใครเล่นวิ่งเลขวิ่งของอาจารย์มีไหมเลย มีไหม ตอนนี้ เที่ยงครึ่งนะนะครับเที่ยงครึ่งใครเล่นเลขวิ่งมั่งทุกงวดน่าจะได้ทุกงวดอยู่มั้งเนาะ ในรอบสามเดือนมานี้ หกงวดเจ็ดงวดนี้ ใครได้วิ่งเล่นวิ่งค่ะคุณจารุวรรณนะได้กี่งวดแล้ว นะได้กี่งวดเล่นรูดค่ะนะรูดบางทีบางครั้งมันอาจจะเลทแต่ละตัวไม่เท่ากันเนาะ นะรัฐบาล ราคามันอาจจะ ไม่เท่ากัน ชอบเจาะครับอาจารย์นะ แต่ก็เจาะก็ไม่ทำให้ผิดหวังเนาะทุกคนก็ว่าหาง ตัวละสามหางนะในฐานะเป็นคนทำอาจารย์ก็เล่นทุกหางไปกับ นะครับเท่ากันแต่มันจะเพราะเราเล่นลอตเตอรี่แล้วมันก็คือจะหนักเป็นทางลอตเตอรี่ไปเห็นไหม จะเล่นแบบนี้เราไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหน นะครับเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้ามันมาตามที่ สูตรแล้วจากสถิติแล้วจากความน่าจะเป็นแล้วเนี่ยถ้ามันมาตามตามนั้นมันก็โอเค นะครับมันก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะแต่ว่าตัวเด่นมันมันมันชัวร์กว่า นะครับ มาหลักสิบก็ได้หลักร้อยก็ได้หลักหน่วยก็ได้ตังค์ไหม นะครับ เอา เห็นเนาะชอบเจาะ จะเอาพร้อมจะเอาวันนี้พี่น้องหรือรอวันจันทร์หรือจะวางสนุกตัวเองไหมเนาะ <laughs> นะมันจะวางสนุกตัวเองหรือจะอยากเห็นว่าตัวเองอาจารย์เล่น เอาแบบไหนพี่น้องนะเอาทวน ใครเห็นเลขเด่นแล้วนะครับมีเด่นอะไรมั่งงวดนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้ เทียบให้ เนี่ยลอกกันบ้านเลยดีบ่ ลอกกันบ้านบ่ <laughs> ถ้าลอกการบ้านเล่นทุกตัวที่อาจารย์วางให้เออนั่นแหละนะเราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ไม่รู้เลขออกตัวไหนพี่น้องแต่ว่ามันเด่นมันก็โอเคอยู่ แต่เด่นบนถ้าอาจารย์บอกว่าบน บอกว่าล่างอย่างนี้ แต่จะทุกคนก็เอาไปสับสนจะเอาไปเล่นแต่บนอีกไอ้ล่างก็เอาจะเล่นแต่ล่างอีกก็เลยบบอก นะครับเพราะนั้นล่างมาบนก็ได้บนมาล่างก็ได้ไหมแต่ที่มองมองอยู่นี้บนที่อาจารย์มองเมื่อกี้มาบนมันก็มาบนแต่ว่าตัวล่าง มันมายาวๆอยู่หกงวด นะงวดที่เจ็ดมันไปบน ไง นะสรุปแล้วก็ต้องยึดถือว่าเน้นล่าง แต่ก็บอกไม่ได้ นะก็ดูลอตเตอรี่อาจารย์เอาก็แล้วกันเนาะ นะครับอ่ะ เดี๋ยวเทียบให้เนาะพี่น้องไอ้ทุกคนเห็นแล้วเนาะว่าเด่นของอาจารย์นะครับเด่นสองเด่นสาม นะอยากให้เลย <laughs> มันสิเล่นได้บ่ล่ะพี่น้องอ่ะ เอาเดี๋ยวที่อาจารย์ลงให้คร่าวๆนะครับสองและสามเนาะ นะครับแนวหาค่าสองและสาม หาค่าตัวแปรที่จะมาประกบสองและสามนะครับคือหาค่า x นะครับนะอะไรทุกคนคิดว่า ชอบเด่นตัวไหนในใจของตัวเองมีไหมมันตรงกับสูตรของอาจารย์ไหมจากศูนย์ถึงเก้านี่ไม่ต้องเอามาเยอะที่ว่าเด่นเด่นแต่อาจารย์ได้เด่นเท่านี้ นะใครว่าตัวไหนนะครับนะจากสถิติสองและสามของงวด วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดนี้นะได้สองและสาม ฟอร์มหลังไม่ต้องพูดถึงเนาะก็ถือว่า มาแบบยาวๆนะครับมาแบบยาวๆ ให้ อิ่มอกอิ่มใจกันนะน่าจะอยู่ชุดไหนก็ไม่รู้อยู่ในข้อมูลนี่แหละ อันนี้อันนี้แค่สี่งวดเนาะงวดเมื่อกี้ ไม่ใช่ ดูสังเกตจากสิบหก เดือนห้า อันนี้เทียบเคียง ตัวแรกนะมันมาเห็นไหมทุกคนให้ศูนย์และหก ออกเก้าศูนย์สามคือตัวแรกศูนย์มา และวันที่หนึ่งเดือนหกให้สองและสามเห็นไหม สองมานะมีงวดนี้มาบนนะครับสองและสาม และงวดสิบหกเดือนหก สามและหกอันนี้มาล่าง แล้วหกกับแปดมันมาล่างก็คือหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดไหม เดี๋ยวอยู่ในข้อมูลสิบหกเดือนเจ็ด นะครับ สิบหกเดือนเจ็ด อยู่ในเครื่องหรือเปล่าเนาะนี่ ข้อมูลสิบหกเดือนเจ็ด ข้อมูลหลายพี่น้อง <laughs> อักหลากอยู่ สิบหกเดือนเจ็ดให้หกกับเจ็ดมันมันมา และที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมที่อาจารย์ให้หกเจ็ด ก็เป็นล่าง หกสอง อันนี้คืองวดที่ผ่านมา มองออกหรือยังพี่น้อง มองออกหรือยัง นะ งวดวันที่หนึ่งหกกับแปดนะ หกกับแปดหกมาเห็นไหม มาล่างหนึ่งหก พ่อมองออกนะ งวดนี้สองกับสามมองออกป่ะพี่น้อง มองนะออกไหมเอ่ย ชอบห้าเก้า เก้าไม่จะใส่นอ <laughs> นะฝั่งเก้าอาจารย์ ถ้าเปลี่ยนไปได้มันแค่หลักร้อยแต่อาจารย์เลยตัดเลย ถ้ามันออกวันจันทร์ นะฟัง ที่จะเป็นไปได้ไหม เราเห็นฟังดีป่ะเนาะ <laughs> เด่นนะฟังเด่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะบอกเด่นเอาดีกว่าเนาะจะให้ดูลอตเตอรี่เอาเด่นไหมเอาวะ อาจารย์ให้สองกับสามแต่จะไม่พูดถึงเรื่องสองกับสามแต่จะไปพูดเรื่องตัวอื่น นะฟังจากปากเอาไปวิเคราะห์เอา ดีป่ะ ที่อาจารย์บอกว่างวดที่แล้วเด่นศูนย์และหนึ่ง หลักหน่วยอาจารย์คิดว่ามันจะไปบนมันก็มาบนแล้วศูนย์สามเอ้ยสามศูนย์เนาะ อาจารย์คิดว่าจะไปหกศูนย์ของเรา แล้วมันดังหกศูนย์หกหนึ่งแต่ล่างมันได้ตัวเดียวไอ้งวดนี้เหมือนกันตัวเด่น หลักหน่วยของอาจารย์ใครเสียววะ <laughs> ให้จับเอาอะสรุปแล้วลอกข้อมูลเนาะ ลอกการบ้านนะครับอาจารย์ให้การบ้านไปแล้วในห้อง ออกกรพลังเลขนำโชค นะครับเดี๋ยวสอบวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับนะ ให้ ไปอ่านหนังสือเตรียมลอกการบ้านน่าจะให้ลอกการบ้านไปแล้วเมื่อวาน น่าจะหาซื้อลอตเตอรี่หาอะไรกันได้หมดแล้วนะครับห้องอื่นๆอาจารย์ยังไม่ได้ให้ เพราะห้องนี้มันเกิดจากพลังนะจากแรง ความเชื่อมั่นและความศรัทธานะครับไปอยู่ด้วยกันจะเกิดพลังพลังบวก เอาวอชิเดี๋ยวให้เอาเอาลอตเตอรี่ดีกว่าเนาะเดี๋ยววันจันทร์ดีกว่าเพราะมันจะมีปัญหา <laughs> นะคาดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละเขาเปิดเดี๋ยวกลัว เล่นไม่ได้เนาะ นะให้เครดิตของ แก่สมาชิกในห้องก่อน นะ เอาเป็น เอาเม้นมา ใครจะให้ปล่อยเลยหรือไม่ปล่อยมันจะเป็นผลดีผลเสียไหมทุกคนเพราะคนเข้ามาตัวนี้ก็พันกว่าคนแล้ว เดี๋ยวเอาเสียงมติมหาชนนะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปทำบุญ นะว่าเลขมันจะมาชนเลขอาจารย์ไหมที่จะมองอยู่สามแห่ง อาจารย์ไป แถวศรีสะเกษนั่นแหละ ศรีสะเกษก็น่าจะเป็นหลวงปู่สวงหรือ ศาลแม่ฮันนี่หรือจะไปหลักกิโล นะหลักกิโลงวดเมื่อกี้น่าจะไม่ไม่มาไม่เข้าแต่เราอาจารย์มีวิธีสื่อ แต่ไม่จะไปจะไม่ไปดูป้ายหลักเขาหรอก เราจะมีวิธีขอของเรานั้นติดตามทางไลฟ์สดของอาจารย์เด้อ เดี๋ยวไม่อาจจะทำคลิป ว่ามันจะสื่อจะเป็นกับเลขของของอาจารย์ไหมจะได้ทุ่มทุ่มกันสีไหม นะ ใครเอาปล่อยเลยจับปล่อยเลยนะเพราะฉะนั้น ปล่อยอย่างละปล่อยลอตเตอรี่หรือว่าปล่อยใบฟ้าเอาพิมพ์ให้ชัดเจน ลอกกันบ้านหรือจะปล่อยเลข หลักเด่นสองและสามเอาพิมพ์มาให้มันชัดๆเดี๋ยวจะได้ขึ้นให้ถูก นะครับไหนๆก็แล้วกัน <laughs> คือขักแท้อ่ะ ปล่อยลอตเตอรี่เนาะหรือปล่อย ใบฟ้าพี่น้องเอาพิมพ์มานะเพราะฉะนั้นเอามติมหาชน ใบฟ้าด้วยพี่น้องทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นวะพี่น้อง ช่วยกันเด้อถ้าจะเอา มันค้างไหมเครื่องนี้ก็ค้าง สามหางนะ สามหางน่าจะมองออกเนาะแต่นะถ้าเห็นลอตเตอรี่มันก็ ก็คือลอกกันบ้านเออลอกข้อสอบอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะใช้วิจารณญาณเอานะ แต่ในฐานะผู้ทำเนี่ยเวลาเล่นเด่นทุกโตบนรางไปกลับคือกันพี่น้องแต่ลอตเตอรี่จะซื้อ เป็นบางตัวเด้อ นะ ตามนี้นะครับนะ มักก็จัดนะ นะครับหลังจาก ครั้งก่อนนะแบบนี้เนาะก็สังเกตเอา นะครับก็สังเกตเอานะครับแล้วแต่ โชคของแต่ละบุคคลนะครับอ่ะประมาณนี้ เนาะเห็นแล้วนี่ทีนี้ อ่ะเป็นยังไงมักบ่พี่น้อง อืม ชอบไหม ชอบไหม <laughs> นะครับน่าจะ เห็นกันทุกคนแล้วนะครับนะเห็นกันทุกคนแล้วรอดูว่าที่อาจารย์จะไปทำบุญ ในวัน เข้าพรรษาในวัน พรุ่งนี้เดี๋ยวอาจารย์เดินทางว่ามันจะมีเลขของอาจารย์เข้ามาปะปนไหม จะได้ จัดนะครับนะเพราะว่ามีเวลาอยู่เป็นอาทิตย์นะครับจะได้มี กันนะเพราะฉะนั้นลอตเตอรี่น่าจะ หาได้อยู่ นะอาจารย์ปล่อยไปแล้วตัวเด่นไปแล้วเนี่ย น่าจะหายากเด้อ <laughs> นะครับน่าจะหายากแล้วเด้อเพราะฉะนั้นก็ไปหานะครับนะไปหาเอาโอเคเนาะทุกคนนะครับขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนเด้อโชคดีหวัดดีครับ